สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องเต๋า ต๋าว Story นะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับวิธีการเล่น intro เพลง แค่ฝันไปนะครับของ Whal and Dolph นะครับเพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ F sharp นะครับ เพลงนี้ผมก็ตั้งสายนะครับเป็น E standard เลย นะครับ คอร์ดแรกนะครับ intro เพลงนี้นะครับจะเล่นสองรอบนะครับคอร์ดแรกนะครับ จะเล่นคอร์ด F sharp major นะครับ F sharp major F sharp major นะครับ ก็จะอยู่นะครับ นิ้วชี้อยู่เฟสที่เก้านะครับแล้วก็ นิ้ว นะครับอีกสามนิ้วนะครับนิ้ว กลางนิ้วนางนิ้วชี้นะครับ ก็จะอยู่เฟสที่สิบเอ็ด นะครับเหมือนคอร์ด B นะครับจับเหมือนคอร์ด B major นะครับ นะครับแต่ย้ายมาอยู่นิ้วชี้เริ่มต้นที่ห้องที่เก้าเฟสที่เก้านะครับ นะครับ คอร์ดต่อไปนะครับก็จะเป็นคอร์ดนะครับ D sharp minor นะครับ D sharp minor ผมจะจับแค่สามสายนี้ นะครับสายที่ ห้าสายที่ สามสายที่สอง นะครับสายที่ห้าจะอยู่ช่องที่ หกนะครับ สายที่ห้ากับสายที่สามจะอยู่ช่องที่หก นะครับสายที่สองนะครับจะอยู่ช่องที่เจ็ด นะครับแล้วก็คอร์ด C sharp minor นะครับ อันนี้อันนี้แนะนำคอร์ดก่อนนะครับมีคอร์ด F sharp นะครับแล้วก็คอร์ด D sharp minor C sharp minor นะครับ C sharp minor เจ็ด นะครับ แล้วก็คอร์ด B major นะครับ แล้วก็ G sharp minor นะครับ G sharp minor นะครับผมจะจับแค่ สามสายนะครับก็คือสายที่หกช่องที่สี่ สายที่ สามนะครับแล้วก็สายที่สองนะครับจะอยู่ในช่องที่สี่หมดเลยนะครับ นะครับจับแค่นี้นะครับหรือใครจะ ทาบอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ เล่นแค่สามสายนี้ นะครับ ทีนี้คอร์ดแรกนะครับจะเป็นคอร์ด F sharp minor นะครับก็จะดีดลงไป จะใช้นะครับผมจะใช้มือนะครับเล่น นะครับดีดลงไปสี่สายที่เราจับนะครับ อ่าแล้วก็จะเข้าคอร์ด D sharp minor นะครับ โดยคอร์ด E sharp minor นะครับ หรือ F minor นั่นเองนะครับ ก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ อ่า ก่อนเข้า D sharp minor นะครับ ก็จะเป็น F sharp minor อ่าไม่ใช่ E sharp minor นะครับ ก็จะเล่นเหมือนกันนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จะเป็น C sharp minor นะครับ หลังจาก E sharp จาก D sharp minor แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ C sharp minor นะครับ จะนับ สาม สี่ นะครับ ก็จะดีดสายที่หนึ่งด้วยนะครับ ผมจะเล่นนะครับ ตั้งแต่ F sharp มา ช้าๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ต่อไป B B major หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ B major จะเล่นนะครับ สายสี่ ไม่ใช่ สายห้า สายสี่ สายสาม สายสองนะครับ หนึ่ง สอง สาม พอสามนะครับ ย้ายนิ้วก้อยมาที่สายที่หนึ่งช่องที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ G sharp minor หนึ่ง สอง นะครับ หนึ่ง สอง พอสองดีดสายที่สองด้วยนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ hammer อ่ะ hammer on P pull off ครับ หรือ slur นะครับ นะครับ ตบไปที่สายที่หนึ่งนะครับ เอานิ้วชี้นะครับ ผมจะเล่นสามสายนิ้วชี้นะครับ กดที่ไปสายสาม สายสอง สายหนึ่งนะครับ แล้วก็ สายนิ้วนางนะครับ เล่นที่สายที่หนึ่งช่องที่หกนะครับ แล้วก็ปล่อยนะ แล้วก็ไปเริ่ม F sharp ใหม่นะครับ แค่นี้นะครับ ผมจะเล่นช้าๆนะครับ ช้าที่สุด นับด้วยนะครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง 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 สาม สี่ หนึ่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ